สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ก็ได้มาพบเจอกันอีกนะคะ เราก็มีมีดของหลวงพ่อเดิม มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นมีดสาริกานะคะ ทุกท่านสองเล่มนี้ เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันก่อนนะคะ เล่มแรกนะคะ ก็จะเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่าน นะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์ ด้ามงาฝักงานะคะ กันก็จะรัดด้วยนาคและแหมเงินนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ด้ามงาฝักงานะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่สามนิ้วนะคะ มีดเล่มนี้ เป็นไซส์มีดสาริกานะคะ ทุกท่าน สำหรับพกพาไปไหนมาไหนสะดวกนะคะ จะติดกระเป๋าหรือว่าจะเอาห้อยคอก็ได้นะคะ ทุกท่าน เพราะเป็นมีดไซส์สาริกาเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นใบโพเต็มใบนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เป็นโพเต็มใบนะคะ ขนาดใบมีดอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ ด้ามรวมฝักก็อยู่ที่สามนิ้วนะคะ เล่มนี้ นี่นะคะ มวลสารแน่นหนานะคะ ไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ มีความสวยงามนะคะ ทุกท่าน ร่องลึกกระดูกงูสวยงามนะคะ ใบมีดของเขาก็คลาสสิกมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ด้ามงาฝักงานะคะ เป็นไซส์สาริกานะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้จะเป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ นาคเงินทองนะคะ ทุกท่าน ความยาวมีดเล่มนี้นะคะ อยู่ที่สามนิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะ เป็นด้ามงาฝักงานะคะ เป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ งาสวยๆเลยนะคะ เป็นนาคเงินทองนะคะ เป็นมีดสามกษัตริย์ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ เล่มนี้มีความยาวอยู่ที่สามนิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านด้ามรวมฝักนะคะ อยู่ที่สามนิ้วครึ่งนะคะ เฉพาะใบก็จะอยู่ที่ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะคะ เฉพาะใบมีดนะคะ เฉพาะใบมีดก็อยู่ที่นิ้วครึ่งเหมือนกันนะคะ เล่มนี้ อยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะ ทุกท่าน มวลสารข้างแน่นหนานะคะ ไม่โยกไม่คลอนนะคะ นะคะ มีดเล่มนี้ มีความสวยงามนะคะ ทุกท่าน เป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ นาคเงินทองนะคะ เป็นด้ามงาฝักงานะคะ ไซส์สาริกาเลยนะคะ มีความสวยงามนะคะ ทุกท่าน นะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ อยากบูชา ไปพกติดตัวหรือไปไหนมาไหนนะคะ เราก็มีมีดของหลวงพ่อเดิมติดตัวไปด้วยนะคะ คือป้องกันภูตผีปีศาจสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนะคะ เป็นมนต์ใสมนต์ดำนะคะ ทุกท่าน มีดหลวงพ่อเดิมปกปักรักษาคุ้มครองได้นะคะ เพราะว่าคนเราเวลาเดินทางไปค้างแรมที่ไหน ขึ้นเขา หรือว่าเราจะไปนอนโรงแรมตามสถานที่ต่างๆที่เราไม่คุ้นเคยนะคะ เราก็พกมีดของหลวงพ่อติดตัวไปด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะทุกท่าน นะคะ มีความสวยงามนะคะ มีสองเล่มนี้มีสองกษัตริย์และสามกษัตริย์นะคะ เป็นมีดไซส์สาริกานะคะทุกท่าน สะดวกกับการพกพาไปไหนมาไหนมากๆเลยนะคะ ผู้หญิงก็พกได้นะคะ นี่นะคะ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ นกมีดหมอก็สวัสดีค่ะ